สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ในการ จะส่งต้นกล้าสละอินโดไปยังต่างจังหวัดนะครับ อันนี้ก็จะมี2ที่มีอุบลราชธานี กับ บึงกาฬนะครับ นี่ครับต้นกล้านี้คือพร้อมปลูกได้เลยนะครับ นี่ครับต้นกล้าประมาณ4ทางใบขึ้นไปนะครับ4ทางใบ คือบางต้นก็จะเป็น5ทางใบแล้วนะครับ เนี่ยครับจะเป็นประมาณนี้ ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ให้ดูต้นจริงๆนะครับว่าด้านในไม่ได้ยัดไส้ ในการถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าดูนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงฝนตกนะครับเลยต้องมีการเป่าไล่ความชื้นหน่อยเพราะว่าจริงๆล็อตนี้ครับ ไล่ความชื้นไปประมาณ1วันละแต่ว่าลูกค้าเพิ่งมาบอกภายหลังว่าจะสั่งเพิ่มมาอีกชุดหนึ่งเลยต้องเร่งรีบในการ ส่งไปพร้อมกันเลยต้องใช้ ลมเป่าให้เขาไล่ความชื้นไปบ้างนะครับ ฝั่งนี้ที่เห็นเป็นต้นกล้าอะโวคาโดนะครับ เดี๋ยวก็จะมีส่งเหมือนกันอะโวคาโดแต่ว่าส่งในพื้นที่ใกล้เคียงนะครับอันนี้แล้วก็ลูกค้ามารับเอง สำหรับอะโวคาโดไม่ได้ส่งพื้นที่ ไกลๆเนี่ยครับสำหรับคนที่สนใจต้นกล้า ก็ยังพอมี ให้ได้เลือกชมนะครับเดี๋ยวพาไปดูแปลงกล้า อาจจะดูไม่ค่อยสะอาดตาสักเท่าไหร่ เนี่ยครับจะอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวผมจะพามาฝั่งนี้เนาะ อันนี้ก็คือได้เลือกจากต้นกล้าที่ ใหญ่พร้อมส่งไปให้ลูกค้านะครับอันนี้ก็จะมีเหลือจากที่คัดไปแล้วตะกี้นะครับ ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้ในการส่งให้ลูกค้าเนาะ คือเลือกให้เขาไม่ได้แบบหยิบ เป็นแถวรัวนะครับคือพยายามเลือกต้นกล้าที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ให้ลูกค้า โอเคนะครับคลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปสั้นๆไม่ได้ยาวอะไรมากแต่ว่าสำหรับคนที่ สนใจ <coughs> ผลผลิตต้นกล้าหรือแม้กระทั่ง หน่อเพื่อที่จะไปทำต่อก็ทักแชทกันเข้ามานะครับหรือโทรเข้ามาเลยเพราะจะมี ID Line อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็ เบอร์โทรแล้วก็สำหรับคนที่จะเข้าไปดูเพจประวัติอะไรของผมก็จะมีลงไว้บ้างอยู่ใน เพจที่ใช้ชื่อว่าบังสาลัคนะครับใน Facebook นะครับจะเป็นโลโก้สีดำๆกลมๆอยู่ แล้วเขียนว่าบังสาลัคนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตแพ็คของต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก่อนเที่ยงก็ต้องส่งให้ลูกค้าก่อนแล้วกันนะครับ ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ